Yeah.
วันที่ 25 สิงหาคม 2553 อาคารวรรณสรณ์ได้จัดอบรม PQS หรือ Plus Quality Service เพื่อสร้างคุณภาพงานบริการให้กับพนักงานทุกคน
All around the world.
โดยได้รับเกียรติจากคุณสมาพร พินโย และทีมงานวิทยากรผู้ฝึกอบรม
Take me to your soul, give me your hand before I'm old.
กิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา
Show me that wonders can be true.
เปิดงานโดยคุณรัฐพล โสภาศพ ผู้จัดการอาคารวรรณสรณ์
Today, love is now or never.
เราได้ทำกิจกรรมเล็กน้อยเพื่อผ่อนคลายก่อนเข้าสู่เนื้อหาการอบรม
Take me to your soul, give me your hand and hold me. Show me what love is, be my guiding star. It's easy.
เรารู้สึกยินดีที่บริษัทวรรณสรณ์ บริษัทซีฮอค บริษัทดูอิ้งเวล ได้ให้ความสนใจและเข้าร่วมฟังการอบรมในครั้งนี้ด้วย กิจกรรมครั้งนี้ทำให้หลาย ๆ ท่านเกิดความสนุกสนานและเข้าใจในวัตถุประสงค์ในการจัดอบรม
Blue sky. I should go and
ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการตอบคำถาม และกล้าที่จะแสดงออกในการนำเสนอความคิดเห็นให้กับผู้อบรมท่านอื่นๆได้ฟัง อาทิเช่น ฝ่ายวิศวกรรมอาคาร ฝ่ายรักษาความปลอดภัย และแม่บ้าน
To your soul.
ทั้งนี้ท่านวิทยากรได้สอดแทรกมุกตลกเล็กน้อย เพื่อให้เกิดรอยยิ้มและเสียงหัวเราะระหว่างบรรยาย วันนี้เราได้ความรู้และวิธีปฏิบัติงานกับลูกค้าภายในและภายนอก สิ่งที่ได้รับจะนำไปปฏิบัติต่อไป ตามนโยบาย PQS และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือในการเข้าอบรม และสำคัญสุดคือ ท่านวิทยากร คุณสมาพรพินโย และทีมงานผู้ฝึกอบรม บริษัทแสนสิริ จำกัดมหาชน ทางเราหวังว่าจะได้มีโอกาสจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไป ขอขอบคุณ สวัสดีครับ
Take me to your heart.